พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติประดิษฐ์ไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ ก็มีเพื่อนจากในไลน์นะครับได้ไลน์มาสอบถามทีมพวกเรานะครับ เกี่ยวกับ ไอ้การหย่าร้างเนี่ยไอ้ทางกฎหมายเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ ก็ ทางเรานะครับก็เลยจะช่วยสรุปง่ายๆให้กับทางเพื่อนๆทุกท่านนะครับ การหย่าร้างในทางกฎหมายนะครับก็คือการสิ้นสุดชีวิตสมรสนะครับ ทีนี้หากครอบครัวที่มีลูกด้วยกันนะครับ การหย่าร้างเนี่ยจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของนะครับ ทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ โดยบางทีก็จะเป็น single mom อย่างที่เราเคยได้ยินนะครับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดนะครับแม้ว่าชีวิตสมรสจะสิ้นสุดนะฮะแต่ความเป็นครอบครัวของลูกเนี่ยต้องไม่สิ้นสุดหรือสลายตามไปด้วยนะครับ พ่อแม่ทั้งสองคนก็ยังต้องมีบทบาทที่ต้องทำในฐานะพ่อและแม่ของเด็กตลอดไปนะครับ ไม่ว่าลูกจะอยู่กับฝ่ายใดก็ตามนะครับเพื่อลดปัญหาการกระทบกระทั่งต่อจิตใจของลูก ที่อาจจะตามมาภายหลังนะฮะให้เกิดให้น้อยที่สุดนะครับ ทีนี้เนี่ยการหย่าร้างตามกฎหมายนะครับมีกี่แบบอะไรบ้างนะครับ ก็มี2แบบง่ายๆนะฮะ ข้อแรกนะครับก็คือการหย่าโดยความยินยอมทั้งสองฝ่ายนะฮะก็ทำเป็นหนังสือลงนามมีชื่อมีพยานนะครับไปจดทะเบียนหย่าที่สำนักทะเบียนนะครับ เสร็จนะฮะเมื่อนะครับได้จดทะเบียนหย่าแล้วนะครับก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับบางทีก็จะมีการระบุนะฮะรายละเอียดเรื่องของอำนาจปกครองบุตรนะฮะหรือทรัพย์สินนะฮะท้ายการหย่าด้วยนะครับ สองนะฮะในกรณีที่ไม่สามารถตกลงหย่ากันได้นะครับ ก็สามารถใช้สิทธิ์ให้ศาลนะครับพิพากษานะครับให้หย่าได้นะครับซึ่งกระบวนการดังกล่าวนะฮะก็เป็นกระบวนการยุติธรรมนะครับโดยท่านสามารถติดต่อที่ปรึกษากฎหมายหรือทนายความท่านใดนะครับ เพื่อนะครับให้ศาลมีคำพิพากษาตามที่ท่านต้องการได้นะครับ ในกรณีการหย่าที่ตกลงกันไม่ได้นะครับก็อย่างเช่นสิทธิ์ในเรื่องของทรัพย์สินนะฮะ สิทธิ์ในเรื่องของการเลี้ยงดูบุตรค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรหรือข้อตกลงรายละเอียดต่างๆนะครับ ท่านก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับ หากท่านนะครับไม่ได้ความเป็นธรรมนะครับและยากจนท่านไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรีท่านสบายใจได้ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ